สวัสดีครับ ก็นี้เป็น Almera หนึ่งจุดศูนย์ Turbo เนาะ ทีนี้ผมมีปัญหาตัว USB เนี่ย มันเสียบแล้วมันหลุดบ่อยเนาะ เหมือนมันดันเข้าไปข้างใน ผมก็เลยว่าจะถอดมาเปลี่ยน แล้วก็ซื้อมาใส่ใหม่ ทีนี้ก็ยังไม่ค่อยเห็นมีคลิป ก็เลยจะมาแนะนำวิธีถอด อันนี้ผมก็ลองถอดเองดูเนาะ เริ่มแรกเราแกะตัวเกะก่อน อันนี้เกะ ผมถอดออกมาแล้ว ถอดเกะออกมาแล้ว ทีนี้เราก็มาแกะแผงด้านข้างตัวนี้ครับ เนี่ยนะเดี๋ยวผมถอดให้ดู ตัวนี้ อ่า แผงด้านข้าง อันนี้แกะแผงด้านข้างตัวนี้ปุ๊บ แล้วมันก็จะมีหน้ากากตรงนี้ มีน็อตอยู่ประมาณ ห้าหก ตัว ก็แกะลายแกะน็อต ตืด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 อ่า ข้างล่าง ข้างล่าง แล้วก็ยกออกไป มันก็คือชิ้นนี้เนาะ นี่ถอดไปแล้ว ทีนี้ปุ๊บ มันจะเหลือตัว แดชบอร์ด ตัวนี้ แดชบอร์ด ตัวนี้มันจะมีน็อตตรงนี้ล็อกอยู่ อ่า อันนี้ผมใส่จำตำแหน่งไว้เนาะ เราก็ยกตัวนี้ค่อยๆแงะออกมา อ่า ตัวนี้ก็แงะออกมาได้เลย ทีนี้เราก็มาถอดตรงช่องแอร์ จะมีน็อตอยู่สองตัว มีตรงนี้ กับตรงนี้ อ่า แล้วเราก็แกะช่องแอร์ออกมา ทีนี้หลังจากแกะช่องแอร์ปุ๊บ มันก็จะเป็นในส่วนของตัวหน้าจอเนาะ อันนี้ผมถอดตัวที่เป็นไฟฉุกเฉินออกไปด้วยเนาะของช่องแอร์ ก็จะมีน็อตสี่ตัว มีหนึ่งตัว สองตัว สามตัว แล้วก็ตัวที่สี่อยู่มุมนี้ อ่า แป๊บหนึ่งนะ ผมก็จะยกตัวแผงอันนี้ออกมา ปึ๊บ อืม ทีนี้ไอ้ตัวนี้มันอยู่ด้านล่างครับ ซึ่งด้านล่างมันก็คือตัวนี้นั่นแหละ วิธีการก็คือ ปลดตัวที่มันติดอยู่ด้านหลังนะ มันจะเป็นกิฟล็อกเนี่ย เอานิ้วกดเข้าไปก็ออกแล้ว แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นตัวด้านล่าง ก็กดกิฟล็อกก็ออก หรือไม่งั้นก็ถ้ายังไม่กด วิธีจะแกะออกมาก็คือดันออกมาครับ เนี่ย เนี่ย ดันออกมาเลย เนี่ย ตัวเนี้ย นี่ก็ออกแล้ว ส่วนอันนี้ก็คือรุ่นมัน เราก็เอารุ่นตัวนี้นะครับเนี่ย ไปเสิร์ชใน Shopee ได้ ห้า เอฟ เอ ศูนย์ สี่ ตัวนี้ผมเห็นอยู่นะ ของตัวนิสสันมีขายอยู่ ของศูนย์มีขายอยู่เนี่ยครับ อันนี้แกะมาก็ได้แล้ว นี่ เป็นตัวนี้ครับ อืม ก็คือรุ่นนี้ใครสงสัยตรงไหนก็ทักมาถามได้ครับ ขอบคุณครับ